ส่งท้ายปี ดวงชะตาราศีพิจิก คำทำนายคำพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาในช่องคืนวันโกน Channel ซึ่งในตอนนี้ก็ถือว่าเข้าสู่เดือนธันวาคม ซึ่งถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในเดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิก ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะมีความสำคัญกับท่านมาก และจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากที่สุดในช่วงเวลาปีนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งในเดือนนี้นี่เองถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มปรับเปลี่ยน บางสิ่งบางอย่างก็จะเปลี่ยนแบบกระทันหันแบบที่ท่านไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาก่อน บางสิ่งบางอย่างก็เป็นแค่การเริ่มส่งสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ถือว่าดาวใหญ่มีการโคจรเสริมดวงให้คุณกับท่าน ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องดี ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องพิเศษ ชาวราศีพิจิกดวงชะตาของท่านนั้น ถือว่าจะเป็นหนึ่งในราศีลำดับต้นๆ ที่ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างแน่นอน ใครที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งร่ำรวยขึ้นไปอีก แต่ใครที่เคยลำบากติดขัด ต่อแต่นี้ไปก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ค่อนข้างดีขึ้นอย่างแน่นอน หรือในช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะด้วยเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน ท่านจะต้องมีการคิดการตัดสินใจ ถ้าหากท่านอยู่ในสถานการณ์นั้น ก็ขอให้ท่านไตร่ตรองคิดให้รอบคอบ ระวังจะเลือกผิดฝั่ง ระวังจะก้าวเดินผิดทาง การตัดสินใจในแต่ละครั้งนั้น อย่าใช้ความรีบร้อน อย่าวู่วาม ใช้ความใจเย็น ใช้เหตุผล ใช้ความมีสติ ความรอบคอบในการคิดในการตัดสินใจ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามานั้น ชาวราศีพิจิก ท่านจะสามารถแก้ไขวิกฤตให้เป็นโอกาส ท่านสามารถเลือกทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอน และในเดือนนี้ชาวราศีพิจิก งานของท่านนั้นหากตัวท่านได้ลงมาทำด้วยตัวเอง ลงมาตรวจสอบด้วยตัวเอง ดูเหมือนงานจะเดิน ดูเหมือนงานจะมีความก้าวหน้า หลายสิ่งหลายอย่างท่านจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง สิ่งที่ท่านนั้นควรที่จะระมัดระวังนั่นก็คือ การที่ท่านสั่งงานไปแล้ว งานของท่านจะล่าช้าจะไม่ก้าวเดินจะไม่คืบหน้า หรือแม้แต่การขอเรี่ยวขอแรงการทำงานการช่วยเหลือกันดูเหมือนว่าในช่วงเดือนนี้ท่านจะสั่งอะไรไปขอเรี่ยวขอแรงให้ใครช่วยทำธุระเป็นธุระให้ ค่อนข้างที่จะเสียเวลาเปล่าตัวท่านนั้นจะต้องกลับมาทำงานด้วยตัวของท่านเองก็ถือว่าในตอนนี้ท่านจะทำอะไรก็ต้องยึดถือตัวเองเป็นหลักอย่าหวังพึ่งใครอย่ายืมจมูกใครหายใจเด็ดขาดและภาพรวมเกี่ยวกับการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนธันวาคมนี้ดูเหมือนงานของท่านเริ่มที่จะมีการปรับเปลี่ยนและถือว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนค่อนข้างมาก จะมีสิ่งแปลกๆสิ่ง จะมีสิ่งแปลกใหม่เข้ามาหาชาวราศีพิจิก งานของท่านนั้นหากท่านทำงานเกี่ยวกับอาชีพอิสระจากนี้ไปดูเหมือนจะมีงานเข้ามาหาท่านดูเหมือนว่าจะมีคิวงานติดต่อกันเรียกได้ว่าจะมีการจองคิวงานกันข้ามปีเลยทีเดียว หนทางการทำอาชีพต่างๆของท่านนั้นดูเหมือนจะมีความสะดวกจะมีความคล่องตัวราบรื่นเกิดขึ้นกับท่านมากขึ้น อุปสรรคต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาในช่วงต้นปีหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นในช่วงกลางปีนั้นในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ปัญหาเหล่านั้นจะหวนกลับคืนมา เกิดปัญหากับท่านในช่วงนี้ได้แต่ครั้งนี้จะแตกต่างกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ ดูเหมือนท่านจะมีประสบการณ์ดูเหมือนท่านนั้นจะมีความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขงานนั้นมากขึ้น ท่านจะสามารถเคลียร์จะสามารถแก้ไขจบปัญหานั้นได้ด้วยตัวของท่านเอง ก็ถือว่าจะทำให้งานของท่านนั้นเดินต่อไปได้ ชาวราศีพิจิกในตอนนี้ดูเหมือนว่าในช่วงเดือนธันวาคม ท่านนั้นจะพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ท่านนั้นได้ช่องทางการทำอาชีพใหม่ๆการที่ท่านนั้นเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจท่านนั้นก็จะมีหนทางในการเพิ่มยอดขายมีการเพิ่มยอดกำไรของท่านก็ดูเหมือนจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องบอกกันตามตรงเลยว่าในช่วงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานของท่านนั้นค่อนข้างมาก ช่วงนั้นท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรท่านจะเหนื่อยมากกว่าตอนนี้อย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีพิจิก สำหรับบางท่านนั้นก็จะมีดวงการงานที่ดีที่พุ่งแรงไปเลยแต่สำหรับบางท่านนั้นที่ดูเหมือนว่าการงานของท่านนั้นดูไม่ราบรื่นดูเหมือนโซซัดโซเซในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเปลี่ยนงานแบบกระทันหัน มีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้ทำงานในรูปแบบใหม่ๆหรือสถานที่ใหม่ๆสภาพแวดล้อมใหม่ๆจะมีเกิดขึ้นกับท่านเช่นกัน ซึ่งถือว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงกับท่านค่อนข้างมาก ท่านจะพบเจอกับสิ่งดีๆเรื่องราวใหม่ๆบทบาทการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆจะมีเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนซึ่งถือว่าในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงจะเป็นเดือนที่ท่านจะพบเจอกับบทบาทใหม่ๆซึ่งถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษสำหรับท่านอีกหนึ่งเดือนเลยทีเดียว และสำหรับดวงการเงินของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในเดือนนี้ในช่วงกลางเดือนดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านจะเดินอยู่ในทิศทางที่ดี ดวงการเงินดวงดาวแห่งโชคชะตามีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคลาภจะปังแบบสุดๆได้เช่นกัน เงินจะเข้ามาหาชาวราศีพิจิกในส่วนที่แตกต่างจากรายได้ประจำ จะเป็นช่องทางการหารายได้เพิ่ม มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้รับเงินปันผลจากการลงทุนในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่ท่านจะได้เงินพิเศษจากการทำอาชีพเสริมบางอย่างที่ท่านได้ทำไว้ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน ชาวราศีพิจิกจะยังคงได้คนรู้จักญาติหรือแม้แต่คนรักจะนำพาชักชวนให้ตัวท่านนั้นเข้าไปพบเจอช่องทางการสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่ๆ และมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้รับเงินปันผลได้รับเงินกำไรในแบบที่ท่านนั้นไม่เคยนึกไม่เคยคิดมาก่อนก็จะเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน และในช่วงต่อจากนี้ไป งานหรือโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าจะเป็นชิ้นงาน product ต่างๆสินค้าต่างๆที่ในช่วงที่ผ่านมาท่านอยากจะขายแต่ก็ยังคงติดไม้ติดมือทำการซื้อขายไม่ได้ ต่อจากนี้ไปจะมีคนเข้ามาสนใจในสินค้าหลากหลายชนิดของท่าน สินค้าหลากหลายชนิดของท่านนั้นจะเปลี่ยนเป็นซื้อง่ายขายคล่อง ชาวราศีพิจิกจะมีเงินหมุนเวียนให้ได้ใช้ให้ได้สอยอย่างไม่ขาดมือก็ถือว่ารายได้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะเป็นรายได้ที่เรียกว่าอยู่ในช่วงเวลาขาขึ้น ถึงแม้ว่าท่านนั้นจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่ทำให้รายรับหรือรายได้ของท่านนั้นเกิดสะดุดแม้แต่น้อย ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ท่านจะได้ปิดหนี้ปิดสินได้ในช่วงเวลานี้ ก็ถือว่าดวงการเงินของท่านในตอนนี้อยู่ในช่วงขาขึ้น ถึงแม้ว่าท่านจะมีรายรับเข้ามามากจากรายได้ประจำโบนัสเงินพิเศษต่างๆที่ท่านได้เข้ามาในช่วงนี้ แต่ดูเหมือนว่าท่านจะจับจ่ายใช้สอยยังไงในช่วงปลายเดือนก็จะมีให้ท่านเหลือเก็บเหลือฝากอย่างแน่นอนและโชคสองชั้นโชคเด้งที่สองมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินได้ทองจากสิ่งที่มองไม่เห็นได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภวิ่งเข้าหาท่านก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีที่จะมีเรื่องประทับใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินสำหรับชาวราศีพิจิก และดูเหมือนว่าภายในเดือนธันวาคมนี้จะมีเรื่องบางอย่างที่เป็นเรื่องวุ่นๆเข้ามาทำให้ท่านนั้นต้องอึดอัดใจลำบากใจ หรือเข้ามากวนจิตกวนใจท่านเช่นกัน ซึ่งในเดือนธันวาคมนี้ดูเหมือนจะมีสองเรื่องราว ที่ขอให้ท่านนั้นให้ความสำคัญให้ดี สิ่งแรกชาวราศีพิจิกระวังทรัพย์สินของมีค่าของท่านจะสูญหายภายในเดือนนี้ ชาวราศีพิจิกที่ค่อนข้างดูเหมือนว่าจะมีการเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้อยู่เป็นประจำหรือมากกว่าทีกว่าปกติ ท่านอาจจะมีการเดินทางไปทำงานหรือไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ขอให้ท่านนั้นให้ความสำคัญกับข้าวของเครื่องใช้แก้วแหวนเงินทองของท่านให้ดี มีโอกาสสูงที่ท่านนั้นจะทำตกหล่นสูญหาย ซึ่งถือว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับท่านสูงเลยทีเดียว และยังคงรวมไปถึงการเงินการทอง สิ่งของสิ่งสะสมของรักของห่วงของท่าน ในช่วงเดือนธันวาคม จะมีคนเข้ามาวุ่นวาย จะมีคนเข้ามาทำให้ท่านนั้นรู้สึกอึดอัดใจ ไม่ว่าจะเป็นการขอยืม หรือแม้แต่มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับคนใกล้ตัว คนรู้จัก เข้ามาขอความช่วยเหลือ ด้านเงินเงินทองทอง ขอยืมข้าวของเครื่องใช้ ทรัพย์สินของมีค่าของสะสมของท่าน ระวังสิ่งของเหล่านี้ให้ดี มีโอกาสสูงที่จะมีคนเข้ามาวุ่นวาย มาทำให้ท่านนั้นรำคาญอกรำคาญใจก็จะเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน และชาวราศีพิจิก เรื่องที่สองที่ท่านต้องให้ความสำคัญ ระวังจะเป็นการฟาดเคราะห์ส่งท้ายปี มีเกณฑ์สูง มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านนั้นจะพบเจอกับการที่ตัวท่านนั้นจะได้รับบาดเจ็บจากของมีคม และยังคงรวมไปถึงท่านจะได้รับบาดเจ็บจากสัตว์ต่างๆ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยเช่นกัน สำหรับข้อนี้ชาวราศีพิจิกไม่ว่าท่านจะทำอะไร การทำงานหรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ระวังสิ่งของของมีคมให้ดี ระวังอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะทำอันตรายกับท่านได้ มีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆทำให้ท่านนั้นได้รับบาดเจ็บ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆ หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงของท่าน ก็มีโอกาสสูงที่จะทำให้ท่านนั้นบาดเจ็บ และยังคงรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้าน สัตว์มีพิษแมลงมีพิษต่างๆ ในช่วงเดือนธันวาคม สิ่งเหล่านี้จะเข้ามารบกวนมาทำให้ท่านนั้นได้รับบาดเจ็บได้รับอันตรายเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน ขอให้ท่านให้ความสำคัญให้ดีกับสองเรื่องนี้ สำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนธันวาคมถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านก็จะพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหัน หลายสิ่งหลายอย่างก็ถือว่าจะเกิดขึ้นโดยที่ตัวท่านนั้นอาจจะคาดเดาไม่ถึงก็จะเกิดขึ้นได้เช่นกัน แต่ภาพรวมดวงชะตาของท่านนั้นยังคงเดินอยู่ในทิศทางที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นให้ท่านต้องระมัดระวังบ้างก็ตาม ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น ไม่ใช่เจาะจงดวงชะตาของคนใดคนหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ หากคลิปนี้ท่านสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่าน ก็ขอแรงใจด้วยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ